สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับ จะพูดถึงการนำรูปภาพจากกล้องนะครับ เข้ามาแสดงในแอปของเรานะครับ เริ่มต้นนะครับ ไปที่ตัวนี้นะครับ AVD Manager ก่อนนะครับ แล้วก็ไป Edit นะฮะตัว AVD นะครับ ไปที่ Advanced Setting นะครับ ดูส่วนนี้นะครับ ส่วนของกล้องนะครับ อันนี้ก็ใหม่นะครับไปที่ส่วนของ Advanced Setting นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวกล้องนะครับ อันนี้ก็มี 2 ส่วนนะฮะก็คือกล้องหน้ากล้องหลังนะกล้องหน้านี่ทำอะไรไม่ได้กับมันนะครับ กล้องหลังนะครับ ก็มีช้อยให้เลือกคือไม่มีนะครับ หรือว่าจำลองนะฮะหรือว่าใช้เว็บแคมที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ใช้เว็บแคมแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ตั้งนะครับให้ตัวกล้องนะครับ กล้องหลังนี่นะครับนำภาพมาจากเว็บแคมนะครับ เสร็จแล้วก็คลิก finish นะครับ อันนี้ก็เขียนโค้ดนะครับ ไปที่ดูหน้าจอนิดนึงนะครับ UI เราหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มีปุ่มหนึ่งปุ่มนะครับ แล้วก็มีปุ่มหนึ่งปุ่มนะฮะ แล้วก็มี image view นะครับที่แสดงรูปภาพที่เราจะดึงมาจากตัวกล้องนะครับ ก็เขียนโค้ดนะครับ <coughs> นี่นะครับ กลับไปที่ UI อีกรอบนึงครับ คลิกก่อนนะฮะ คลิกปุ๊บเนี่ย ก็จะไปโชว์ตัวกล้องนะครับ แต่เราก็ถ่ายเสร็จปุ๊บ ก็จะนำรูปกลับมาโชว์ที่ image view นะครับ แล้วเราก็ไป handle นะฮะ event on click นะครับครับก็ไปที่ main activity นะครับ ก็ไปเขียนโค้ดนะครับ รอไว้นะครับนี่ผมทำเป็น live template ขึ้นมานะครับ สร้างขึ้นมาใหม่นะครับว่าใช้บ่อยนะครับ ในการสอนก็เลยสร้างเป็น live template ที่ชื่อว่า CLK ขึ้นมานะครับ ก็เขียนโค้ดเข้าไปนะครับขั้นแรกก็ดึง path มาก่อนนะครับบอกว่าจะเขียนตัวนี้ครับไม่มี path เอาใหม่นะครับ ก็ใช้ intent เลยครับ intent ใช้อันนี้ครับ image capture นะครับ เสร็จแล้วก็ start activity เลยครับ ขอ result ด้วยนะครับ ส่งไป intent แล้วก็ส่งโค้ดไปนะฮะ1 2 3 นะครับ ก็แล้วแต่นะว่า <coughs> โค้ดเราจะเป็นอะไรก็กำหนดขึ้นมาเองนะครับ ปกติแล้วนิยมใส่เป็น constant นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เขียนเล่นๆนะครับ ก็ใส่เป็นตัวเลขตรงๆเข้าไปเลยนะครับ ใช้เป็น magic number นะครับ คราวนี้เมื่อเรียก activity ตรงนี้นะครับ ที่บอกว่าจะ capture image เนี่ยนะครับ ก็จะไปโชว์แอปของกล้องขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเมื่อกล้องนี้นะครับ ถ่ายรูปเสร็จใช่ไหมก็กลับมาที่แอปเรานะครับ แล้วก็เขียนโค้ดนะครับ เป็น callback รอไว้นะครับ ก็เป็นโค้ดที่ชื่อว่า on activity result นะครับ override ตัวนี้นะครับ ก็เขียนโค้ดตามนี้เลยครับ <coughs> ดึงข้อมูลมานะฮะจากตัว intent นะครับ แล้วก็มาโหลดใส่ bitmap นะครับ จากนั้นก็เอาไปแสดงใน image view นะครับ โดยคำสั่งนี้ครับ image view dot set image bitmap นะครับ ครับ แล้วก็สั่งรันนะครับ ครับก็มาถึงก็คลิกเลยนะครับ จะไปโชว์แอปกล้องนะครับ นี่ก็เป็นภาพที่มาจากเว็บแคมนะครับสมมติว่าเราก็กดถ่ายรูปนะครับนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ ก็รูปก็นำมาโชว์ใน Image View นะครับ